คุณกำลังรับฟัง yuupenn พอดแคสต์ อยู่เป็น คิดเป็น ก็สุขเป็น ถ้าพูดถึงคำว่าเชา หรือหมายถึงความฉลาด ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าคำคำนี้เป็นทักษะพื้นฐานนะครับที่ติดตัวมาของแต่ละคน ซึ่งสามารถจะพัฒนาได้ เชา ส่วนใหญ่คนจะเอามาพูดบวกกับคำว่าเชาวน์ปัญญา แต่จริงๆเนี่ยในความหมายหรือว่าในในภาษาอังกฤษนะครับคำว่าเชาหรือว่าความฉลาดเนี่ยเขาใช้คำว่า quotient ผมไปเจอบทความหนึ่งนะครับที่เขียนโดย Khun Chompoonut Suwannochin ใน Page FutureTrends เขาเขียนบทความบทความหนึ่งแล้วผมคิดว่ามันน่าสนใจมากนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกัน โดย Khun Chompoonut ได้เรียบเรียงเอาไว้ว่า หากเอ่ยถึงทักษะความฉลาดที่สำคัญต่อการทำงาน ภาพแรกๆที่หลายคนมักนึกถึง คงหนีไม่พ้นทักษะตระกูล Q อย่างเช่นความฉลาดทางสติปัญญา ก็คือ Intelligence Quotient หรือ IQ ที่เรารู้จักกันดี แล้วก็ความฉลาดทางด้านอารมณ์ หรือ Emotional Quotient หรือ EQ แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากทักษะสองทักษะนี้จริงๆแล้วยังมีอีก Q หนึ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน นั่นคือเรื่องของความฉลาดในการรับมือกับปัญหา หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Adversity Quotient หรือว่าเรียกย่อๆว่า AQ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่มนุษย์ออฟฟิศยุคนี้ทั้งระดับพนักงานและก็ผู้บริหารควรมีติดตัว โดยสถาบันชั้นนำอย่าง Harvard สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ หรือ เอ็ม ไอ ที ต่างก็ใช้ตัว AQ นี้เป็น Golden Standard เพื่อประเมินว่าคนคนนั้นเนี่ย จัดการกับความท้าทายอย่างไรด้วยกันทั้งสิ้น และยังค้นพบอีกด้วยว่า AQ มีความสัมพันธ์โดยตรงกับการเป็นผู้นำที่ดี พอลและอลิซาเบธเลอทีได้ให้ความจำกัดความว่า ถ้านำไปเปรียบเทียบกับคนและภูเขา AQ ก็ไม่ต่างอะไรจากคนสามประเภทดังนี้ ประเภทแรก Quitter มนุษย์ล้มเลิก คนประเภทนี้จะมี AQ ที่ต่ำมาก ตามปกติแล้ว พวกเขามักจะถอดใจกับอะไรง่ายๆ เวลาเห็นปัญหาที่ยาก หรือเห็นยอดเขา พวกเขาก็มักจะยอมแพ้ ไม่พยายามแก้ปัญหา และเลือกที่จะจมอยู่กับชีวิตที่สิ้นหวังต่อไป โดยคนประเภท Quitter นี้ ไม่นับเป็นสินทรัพย์ขององค์กรที่ควรจะเก็บรักษาไว้ ประเภทที่สอง Campers มนุษย์ท่าดีทีเหลว คนประเภทนี้จะมี AQ อยู่ในระดับปานกลาง เมื่อเจอกับปัญหา พวกเขาก็ยังคงมีแรงที่จะฮึดสู้ต่อ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดเขาเหนื่อยขึ้นมา พวกเขาก็จะหยุดพักหรือแวะตั้งแคมป์ก่อน ซึ่งส่งผลให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะล้มเลิกความตั้งใจได้ไปในที่สุด ในทางกลับกันนะครับ แม้ camper จะดีกว่า quitter แต่ถึงที่สุดแล้ว พวกเขาก็ไม่อาจทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ เนื่องจากติดอยู่กับ comfort zone หรือว่าโซนอุ่นสบายแบบเดิมๆ และประเภทสุดท้ายคือ climbers มนุษย์นักปีนเขา คนประเภทนี้นะครับจะมี AQ ที่สูง ไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักหนาแค่ไหนใหญ่โตสักเท่าไหร่ พวกเขาก็พร้อมที่จะสู้จนกว่าจะประสบความสำเร็จ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ย่อท้อต่อปัญหาต่างๆ และยังคงมองโลกในแง่บวก แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ดังนั้น Climbers จึงเปรียบเสมือนพนักงานในอุดมคติ หรือเป็นทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ที่มีค่าต่อองค์กรเป็นอย่างมาก ในเว็บไซต์ Psychologs ได้เสนอแนวทางการพัฒนา AQ ผ่านตัวย่อที่เรียกว่า L E A D หรือว่า L E A D หรือมันคือเทคนิค สี่ ขั้นตอน มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัว L listen to your response and adversity หมายถึงเวลาเจอปัญหา อย่าเพิ่งเป็นกระต่ายตื่นตูม ให้ดึงสติของตัวเองกลับมาก่อน เพื่อที่จะพิจารณาแล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหานั้นๆ ตัว E establish accountability หรือหมายถึงว่าเวลาเจอปัญหา นอกจากจะต้องดึงสติกลับมาแล้ว ก็ควรแสดงความรับผิดชอบกับมันด้วย ไม่มานั่งโทษปัจจัยต่างๆ หรือโชคชะตาฟ้าดินเพียงอย่างเดียว ลอง step back หรือว่าลองถอยหลังกลับมาสักนิดหนึ่ง กลับมาดูว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อเกิดปัญหานั้นหรือไม่ เพราะบางครั้งเราก็อาจจะทำลงไปโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ตัว A analyze the evidence หมายถึงก่อนที่จะถอดใจกับปัญหายากๆ ให้ลองวิเคราะห์หลักฐานดูก่อนว่ามันจนมุมแล้วไม่มีทางแก้แล้วจริงๆหรือเปล่า อะไรที่ควบคุมได้ และอะไรที่ควบคุมไม่ได้ และสุดท้ายก็คือตัว D D หมายถึง do something หลังจากดึงสติแสดงความรับผิดชอบ แล้วก็วิเคราะห์หลักฐานไปแล้ว อย่างสุดท้ายที่เราควรทำก็คือ การลงมือทำอะไรสักอย่าง ไม่ปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังอยู่แบบนั้นตลอดไป และทาง Khun Chompoonut ผู้ที่เรียบเรียงบทความนี้นะครับ เขาบอกว่า ถึง IQ และ EQ จะสำคัญในแง่ขององค์ความรู้และการทำงานร่วมกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทักษะสำคัญที่สุดที่จะพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้ก็คือ AQ ต่างหาก เนื่องจากมันช่วยให้พนักงานทุกคนยอมก้าวออกจาก comfort zone เดิมๆ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส และเติบโตอย่างสวยงามต่อไป จากที่อ่านจบนะครับ บทความนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นบทความที่น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนให้เราได้คิดตามนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย เราถามตัวเองก่อนว่าเราเป็นมนุษย์ประเภทไหน ในสามจำพวกหรือว่าสามประเภทที่เขายกตัวอย่างมา เราเป็น quitter เราเป็น camper หรือว่าเราเป็น climbers มองรอบๆ เรามีเพื่อนในประเภทไหนเยอะที่สุด บางครั้งเราอาจจะเป็น quitter หรือว่ามนุษย์ที่ไม่มีแรงจูงใจ จะล้มเหลวล้มเลิกไม่สู้อะไรเลยต่างๆ แต่ว่าถ้ารอบข้างของเราเนี่ย มี climbers คนที่เขาสู้ เราก็อาจจะต้องลองเรียนรู้หรือว่าพยายามผลักดันตัวเองให้ไปกับ climbers พวกนั้นให้ได้ มันก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเราเองเหมือนกัน หรือแม้แต่บางครั้งในที่สุดแล้ว เราอาจจะเป็น climbers ที่ไปถึงยอดเขาก่อน climbers ที่เป็นเพื่อนๆของเราก็ได้ แน่นอนครับ พื้นฐานกำลังกายกำลังใจของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราโฟกัสหรือว่า force ตัวเองให้บอกว่าเราจะต้องเป็นมนุษย์นักปีนเขา เราจะต้องไปถึงยอดเขาให้ได้ ในหลายๆครั้งกับบางคน ซึ่งอาจจะรวมตัวผมเองก็ได้นะครับ ก็คือ เราอาจจะต้องออกแรงทั้งแรงกายแรงใจแรงสติปัญญา มากกว่าคนทั่วไป เพื่อที่จะไปถึงจุดยอดของภูเขาตรงนั้น หรือว่าจุดที่ประสบความสำเร็จตรงนั้น การใช้เวลาบางครั้งเราอาจจะเร็วกว่าคนอื่น หรือว่าอาจจะช้ากว่ากว่าคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลก สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ความพยายาม และการกระทำอย่างต่อเนื่อง มีสติวิเคราะห์ให้ได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และเป้าหมายของเราคืออะไร ในส่วนเรื่องของการพัฒนา AQ เนี่ยนะครับ ผมก็มาเทียบกับตัวผมเองเหมือนกันนะฮะ การทำงานที่ผ่านๆมาเนี่ย วิธีการทำงาน หรือว่าระบบการเรียงลำดับการวิเคราะห์ต่างๆ การแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย มันดันมาตรงกับตัว L E A D หรือว่า L E A D ที่ผมเล่าไปตอนต้นเนี่ยนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยคือ เวลาที่ปัญหาเข้ามาเนี่ย ผมจะเก็บข้อมูลก่อน นิ่งก่อน ไม่ว่าลูกค้าจะวีนแตกหรือว่าจะมีน้องสักคนหนึ่งวิ่งเข้ามาพี่โวยวายโวยวายโวยวายใส่ผม ผมก็จะดึงสติก่อนใจเย็นๆอาจจะคุยกับทั้งลูกค้าอาจจะคุยกับน้องๆคนนั้นหรืออะไรยังไง โดยที่ตัวผมเนี่ยไม่ได้แตกตื่นหรือว่ามีเขาเรียกนะสติกระเจิงตามไปด้วย ส่วนเรื่องนอกจากดึงสติกลับมาแล้วเนี่ย คือผมก็จะถาม ถามว่า ปัญหาที่เกิดขึ้น มันมีที่มาที่ไปยังไงกระบวนการมันมันมาแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ แล้วเมื่อเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเอามาเก็บ เป็นหลักฐานหรือว่าเป็นอองค์ประกอบ ของเคสนั้นๆเนี่ย มันก็จะได้คำตอบออกมาเองว่า เออ จุดผิดพลาดมันอยู่ตรงไหน แล้ววิธีการแก้ไขมันคืออะไร แล้วผมก็ลงมือทำ นะฮะบางทีอาจจะแบบเรียกน้องๆมาคุยหรือว่ามีออกอีเมลสรุปให้กับลูกค้าไป มันก็น่าแปลกนะครับที่เออมันเป็นธรรมชาติมาเองที่ผมทำงานในระบบแบบแบบนี้มา ตรงนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเอามาแชร์แล้วก็อยากจะเอามาให้ทุกๆคนเนี่ยลองมาเรียงลำดับ กระบวนการหรือว่าวิธีการ ตามที่เราได้เล่าได้ฟังกันไปนะครับ ถือว่าเป็นการพัฒนา AQ ตัวนี้เนี่ย ไปด้วยกัน ประเด็นที่ผมคิดว่าหัวข้อในวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่า เราไม่เคยคุยคำว่า AQ มาก่อนนะครับส่วนใหญ่เราจะคุยกันแต่คำว่า IQ EQ โดยเฉพาะเมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีให้หลังมาเนี่ย คำว่า EQ เนี่ยเอามาพูดถึงเยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดทางด้านทางด้านสติอารมณ์ บางคนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ควบคุมได้ยาก วีนแตกอยู่เรื่อย โวยวายใส่ชาวบ้าน อันนี้เรียกว่า EQ ต่ำ คนที่มี EQ สูงๆก็จะนิ่งก็จะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำตอนไหน ควรจะแสดงอารมณ์แบบแบบไหนออกมากับใคร ให้ถูกกาลเทศะ อันนั้นเป็นเรื่องที่เรา ผ่านหูผ่านตามาเยอะแล้ว แต่ AQ มันเป็นคำคำใหม่สำหรับผม แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นคำใหม่ของใครหลายๆคนนะครับ จริงๆไอ้ AQ เนี้ยถ้าผมมามอง ย้อนกลับไปเนี่ย มันก็คือเรื่องใกล้ตัวมากๆนะครับ มันจะมีบุคคลประเภทที่ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย พอมีปัญหา ติดกับอะไรบางอย่าง เขาก็จะไม่คิดที่จะหาวิธีการแก้ปัญหา มีอยู่สองอย่างสองทางเท่าที่ผมเคยเห็นก็คือ ถ้าเขาไม่อยู่เฉยๆ ปล่อยให้ปัญหามันเกิดขึ้นไปอย่างนั้น ก็จะคอยถามแต่คนอื่น ทำยังไง ทำยังไงดี โดยที่ไม่ได้วิเคราะห์เลย อันนี้ผมมองว่าก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มที่ว่า AQ อาจจะต่ำ ถ้า AQ สูงๆ ก็จะเป็นคนที่ พยายามหาวิธี ลองถูกลองผิด คือถ้าได้ทำตามกระบวนการที่เราเล่ากันไปแล้วเนี่ยนะครับ ต่อให้ เขาพยายามที่จะสู้หรือว่าทำอะไรไปแล้ว ทำอะไรไปหลายๆอย่างแล้ว แล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ผมก็ถือว่าเขายังมี AQ ที่สูงอยู่ เพราะว่า เขาได้พยายาม เขาได้ลงมือทำจริงๆ ไม่ได้หยุดอยู่กับที่หรือไม่ได้ยอมแพ้ ไม่เหมือนกับกลุ่มแรกนะฮะ ที่ AQ ต่ำ คือจะหวังคอยพึ่ง บนบานศาลกล่าวอย่างเดียว หวังพึ่งคนอื่นอย่างเดียว นั่งทำ นอนอยู่เฉยๆ นั่งอยู่เฉยๆ รอถูกหวย ซึ่งมันเยอะมากอะ รอบตัวเลย นะฮะ จริงๆตรงนี้เนี่ย เมื่อเรารู้จักกับคำว่า AQ แบบแบบนี้แล้ว เรารู้จักวิธีการที่จะพัฒนากับมันแล้วเนี่ย เราลองทำกันดูหน่อยดีไหมฮะ ทำไปทีละเรื่อง ทำให้มันเป็นธรรมชาติ ถ้าใน มุมมองของการทำงาน การที่ผมทำงานกับน้องหลายๆคน ทำงานกับทีมงานหลายๆทีม ถ้าวันหนึ่งผมจำเป็นจะต้องให้โบนัสใคร เลื่อนตำแหน่งให้ใคร แน่นอนครับ AQ จะเป็นตัวแรกที่ทำที่ทำให้ คะแนนของคนคนนั้นเนี่ย เป็นจุดที่บอกผมว่าเขาเหมาะสม เขาควรจะได้รับ ไม่ว่าจะโบนัสก้อนนั้น หรือว่าตำแหน่งตำแหน่งนั้นหรือเปล่า ที่ผ่านมาเขาแก้ไขปัญหาอะไรไปแล้วบ้าง แก้ไขได้ถูกต้องไหม มีการป้องกันปัญหาไหม และ AQ มันก็ไม่ได้สำคัญกับการทำงานเพียงอย่างเดียว การใช้ชีวิต มันก็สำคัญเช่นกัน มันคือทักษะพื้นฐานเหมือนกับ IQ กับ EQ อย่างที่ผมได้บอกไปนะฮะ ยกตัวอย่าง ที่ผ่านมา ผมเจอปัญหา ไม่ว่าเรื่องของ อ่าสุขภาพของคุณแม่ที่ย่ำแย่จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดตอนนั้น บวกกับโควิดที่ผ่านมา ทำให้ชีวิตแบบเรียกว่าติดลบ และทำไมผมถึงผ่านมาได้ และทำไมผมถึงกลับมา เป็นปกติหรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมได้ มันก็ไม่หนีไอ้กระบวนการตรงนี้นะครับ คือทุกอย่างปัญหาเวลาเข้ามาเข้าใจว่าเราสามารถที่จะรู้สึก ตื่นเต้นตื่นตระหนกกังวลอะไรก็แล้วแต่กับมันให้ได้กับกับมันได้นะครับ แต่ว่า จุดสำคัญจุดแรกเลยอ่ะเราพยายามดึงสติกลับมาให้เร็วที่สุด กลับมานิ่งให้เร็วที่สุดก่อน นิ่งในที่นี้นิ่งเพื่อที่จะมีสมาธิที่จะคิดหรือว่าจะทำในขั้นตอนต่อๆไป ที่จะแก้ไขปัญหานั้นหรือว่าที่จะ ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีก แล้วถ้าใครรู้สึก ว่าคำว่า AQ เนี่ยมันสำคัญแบบที่ผมรู้สึก ก็อาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือ ถ้ามีคำถาม อาจจะลองส่งคำถามเข้ามาถามผมเพื่อที่เราจะได้แชร์กันแลกเปลี่ยนความคิดกันก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณครับ